สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ DIY เกษตรยุคใหม่นะครับผม วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม มาสูบ น้ำจับปลาที่สระบัวนะครับผมนี่ก็จะเป็น สระที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าน้ำมันแห้งหรือยังนะครับเพื่อนๆครับ เดินไปทางไหนดี นี่นะครับผม จะมีปลาไหมเนาะนะครับเดี๋ยวเดินไปดูด้วยกันนะครับ อ้าวเจอนายช่างอยู่นี่เอง เป็นยังไงน้ำแห้งหรือยัง
บ่ทันได้แห้ง
ยังหมดหลายเนาะ
เที่ยงสินะคือว่า
ฮะ
เที่ยงพอดี
ประมาณเที่ยงเนาะ
จักโมงแล้ว
อันนี้ประมาณ 8:44ดิ
ประมาณเที่ยง
เดี๋ยวเดินไปดูรอบๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับผมน้ำมันท่วม ตรงที่นานะครับ อ๋อ โน่นก็สูบน้ำเข้านาด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วยให้น้ำมันลดลงเนาะ แม่นบ่ทำน้อย สูบน้ำเข้าหน้าตะกร้าความบ่ ให้น้ำมันลดลงเนาะ โอ้ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้มา กั้นเมื่อคืนนี้นะครับผมโห เกือบตายนะครับ น้ำมันท่วมที่นาแล้วมันก็จะไหลลงสระคืนนะครับผมตรงนี้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำมันไหลลงคืนหรือเปล่านะโอ้โหนี่นะครับผม น้ำมันก็ไหลลงคืนอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับน้ำมันไหลลงคืนสระนะครับผม โอ้ไหลแห้งอยู่พี่น้อง คน ไหลหลุดๆเลย ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอจับด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับว่าจะมีปลามากน้อยแค่ไหน นี่ดิ อ๋อ นี่นะครับ ก็เหลือไม่เยอะเลยเนาะ เหลือนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นรถไถนานะครับผม น้ำมันซื้อมาใหม่นะครับผม เก็บเอาเลยมันหลายอยู่นี่ หมากบัวหลายอยู่
มันบ่แก่
เออบ่ค่อยแก่ปานไหน นอนนี่บ่ขึ้น
บ่มันนั่งเมื่อนอนบ้าน
เออเก็บปลาซอยเลยเด้อ
ได้ครับได้
โอเคโอเค นี่ครับผมนี่ก็จะเป็น
แล้วที่ประมาณ
หลานนะครับผมอีกคนหนึ่งฮะ
เที่ยงคนละคือถ้าผมเบิ่งประมาณเที่ยง
ประมาณเที่ยงมึงเนี่ยไปซื้อน้ำมันมาอีกเด้300
บ่
เอ
พ่อบ่
อ เบิด800โอ้ย900
โอ้มันหนองบ่น้อยเนาะ
เออ
หนองใหญ่
น้องมาหน่อย
2 4 6 6ไง
เด้ทางนี้หลายอยู่เด้ทางนี้
ลงมาได้ทั้งนี้ เดี๋ยวเบิ่งกันหาไม่หน่วย
ค่าน้ำมันเบิดไป900 ว่าละ
เอา คนละสองหน่วย
เอาเลยเอาเลยเอา
คนละสองหน่วย เอา
นี่เด้หลายอยู่นี่ลองเก็บเอานี่
บ่แก่
ฮะ
มันบ่แก่
เออมันมีหน่วยแกอยู่
เดี๋ยวหาเลาะ
ยางอ้อมไปเบิ้งหุ่นยางอ้อมไป นะครับผมเราก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าปลามันจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ รอลุ้นด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเดี๋ยว ตอนที่น้ำแห้งนะครับผมตอนที่จับปลาเนาะจะมาถ่ายให้ชมอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ขอเบรกไว้ก่อนนะครับผมอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับตอนที่น้ำมันแห้งเนาะว่าเราจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับผมขณะนี้ก็มองไม่เห็นตัวปลานะครับผมเพราะว่าใบบัวมันเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้าไงจะมี EP ที่2นะครับเพื่อนๆครับผมขอบคุณที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ กินข้าวก้อนก็ได้ครับน้อย กินข้าวก้อนก็ได้
ไปเลย
นี่เด้นี่เด้หน่วยหนึ่ง
ลงเลย เอาดอกไหนเฮ้ย เอาดอกไหนดอกไหน
<laughs>
เอาดอกไหน นั่นดิหน่วยหนึ่งนี่
หวานอยู่เด้เนาะ
อันนี้
อันนี้ทำหน่อยแกงมาให้
เป็นไอ้อัน บ่แม่นบัวหวานเด้ บัวหวานจะเป็นอีกแบบนึงเนาะ
บ้า
ครับ
แต่ว่าก็ออกรสชาติหวานๆอยู่เนาะ
ออกรสชาติหวานอยู่แต่ว่ามันคนละบัวพันธุ์ที่เขาเจ้าขายหมาก คนละพันธุ์
อ๋อคนละพันธุ์บ่เนี่ย
คนละพันธุ์
อันนี้พันธุ์บ้านเฮาเนาะอันนี้
พันธุ์บ้านเฮา แต่ว่าถ้าเป็นพันธุ์ขายหมากนะมันจะเป็น สีขาวหวานตัวนั้นหวาน
หวานเนาะ
หวาน เอามากินนะแม่เฮ้ย
<laughs>
โอ้ยเอาตัวนั้นอีกตัวนึงเลย
ดูเงียบๆอยู่นะครับผมแต่
เอาไหม
ก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่าเนาะเขาบอกว่าถ้าดูเงียบๆแบบนี้แปลว่าปลาใหญ่จะเยอะอยู่นะ <laughs> แต่ถ้ามันบึมบัมบึมบัมแปลว่าปลาเล็กมันจะเยอะนะครับ แต่ถ้ามันเงียบๆแบบนี้แปลว่าปลาใหญ่มันจะ ค่อนข้างจะมีอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ <laughs> พอแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่แวะมาติดตามรับชมนะครับ